อ่าแม่กดถ่ายแล้วสวัสดีค่ะ
ห่อหมกห่อหมกห่อหมก
สวัสดีค่ะ
ห่อหมกปลาปลานิล
วัน
สวัสดีค่ะ
วันนี้ทวดทำห่อหมกปลานิลนะคะ เมื่อวานทวดทำหมกหน่อไม้ นี่เด็ดต้น
ไม่
เด็ดใบกล้วยจาก ไอ้ต้นกล้วยข้างบ้านทวดนะคะ นี่นะคะ ไม่ต้องซื้อเลยใบตองบ้านเรามีนะคะ นี่ แตงไทยมานับซีได้กี่ห่อหมกแล้วลูกนี่
มาแล้วลูกมาแล้ว
หนึ่ง
ซื้อห้าสิบบาทนะนี่ไปซื้อก็หกแล้ว
สองสามสี่ แม่อันนี้ปลาเอียง
ปลานิล
ปลานิล
ซื้อห้าสิบบาทก็คั่วมาไม่ได้สั่งยาก
ปลานิล บอก
ไม่ได้บาป ได้อันเขาคั่วมาขายก็คือเด็กกิน
<laughs> นี่อ่ะแตงแตงไทยทำช่วยทวดนะ ช่วยทวด
ย่าย่าตากแดด
แม่อันนี้ฝนตกใส่มันถือฝนมันอันนี้ไหม
แล้วก็จีว่าทีนี้ยับเขาไปพุ่นละเหมันเผาปานนี้
ย่านมันอันย่านมันอันใหม่มันอันผุ
แล้วก็อีกสองหก
และนี่ก็คือโซฟาที่หมามันกัดพังนะคะ แม่คือได้ไงแท้ ปาด คือห่อใหญ่มันจังอิ่มมันวะ
ถึงอิ่ม อืม
นี่แม่ขายได้เลยนะเนี่ยขายกี่บาท กินไม่หมดแบ่งขาย
แบ่งยังไงนั่งรัดไปกินมันมากปลา ปลา
<laughs> พอยายวิทย์บ่ได้กินจ้อย
ไม่เฮ็ดแล้วบ่อึดกินเนื้ออยากดอก
<laughs> ตะวิทย์ไปก่อนจ้อย
ยังได้เบิด เคยเนี่ยข้ามห้าหกตูม ให้กินแซ่บเลยทั้งนี้
ตะวิทย์เอาหมกไอ้หน่อไม้ไปด้วยสามหมกแล้วก็เมื่อวานแม่ก็กินไปสองหมก
เกียโม เกียโม
แล้วก็ยายรัตเมื่อวานยายรัตก็เอาไปสามหมกเมื่อวานทวด
สี่ตัว
สี่เหรอสี่เมื่อวานทวดทำไว้แบบนี้แหละหม้อใหญ่หมดเกลี้ยงลูกหลานกินหมด
จ้ะ
ไม่อึดไม่อยากเลยเนาะแตงไทยบ้านเรา เป็นอาหาร
จ้าตัว
อีสานบ้านๆนะคะ
จ้าแม่ลูก
แตงไทยนับสิหนึ่ง
จังนั้นมันก็เลี้ยงดอกเป็ดไปกินน้ำเฮาได้
สองสาม
พ่อเธอน่ะ
สี่ห้า
ยายแกงเห็ดยายใส่
หกมันบ่กินข้าวจะเสาร์เทียอันมันบ่หิวหกแล้ว
เนี่ยแล้วมันกินกาแฟคนกินกาแฟมันก็จังซั่น
หก หกอัน หกอัน อ่ะแตงไทยอ่ะแตงไทยทำเหมือนทวดนะ
ไม่ได้ขายเขาก็ได้อยู่
แล้วปกติเขาขายที่ตลาดห่อละเท่าไหร่แม่
สิบบาท
ห่อละสิบใช่ไหม
บาทยี่สิบบาท
อ๋อแต่อันนี้ของแม่ให้เยอะมากเลยขายสิบบาทไม่ได้หรอกเดี๋ยวขาดทุนต้องขายสักยี่สิบบาทเพราะว่าได้เยอะ
เครื่องปรุงมันก็มีแต่ มีกระเทียมชีเนียง หัวผักบัว แล้วก็ตำตะไคร้ไปเลย
ทำขายวันละสิบหมกก็ได้นะเนี่ยทวด <laughs> ทวดก็ได้กี่บาทแล้วเนี่ยยี่สิบสี่สิบห้าสิบหกสิบเจ็ดสิบแปดสิบเก้าสิบหนึ่งร้อย
ไอ้ยาคือบ่มาอยู่หันนี่แล้วมาซื้อเป็นเงินเนี่ย
ร้อยวันละร้อยก็ สิบวันก็พันแล้ว เนาะทวดเอ้ยเนาะไทย ทำวันละสิบหมก หมกละยี่สิบ
เราไปวัดก็พอแล้วเนาะ
อืม
พอได้พอได้ซื้อเขาเนาะลูกเนาะ น้ำไม่หัวมันยังแซ่บเห็นมันน้ำไม่น้อยอย่างเงี้ยนะมันเปลี่ยนพอเป็นเส้น
อืม
หืม
ดูแตงไทยดูข้างบ้านเรามีต้นข่าด้วย นี่อันนี้เขาเรียกว่าต้นข่า
ที่บอกค่ะ
ต้นข่า
ใช้ต้นข้าวยัง
ต้นเดียมเนี่ยค่ะ เอาไว้ใส่ ต้มไก่
พ่อต้องกินเดี๋ยวทำไมลูกหืมทำไม
หนึ่งกินก็ได้ เอาบ่เป็นต้นข่าบ่
พักสามอันเนี่ยไปวัดนี่เนี่ย
จ้ะ
ลูกกินได้เท่ากันนะ
แตงไทยอย่าไปลื้อนะลูกอย่าไปลื้ออย่าไปลื้อ
ไม่เป็นหัว พอแล้วลูกพอแล้วเดี๋ยว
อย่าไปลื้อ อย่าไปลื้อ นี่มีเปด้วย นี่ทวดทำจะเสร็จแล้วห่อหมกสุดท้ายแล้ว แล้วพอเสร็จแล้วก็เอาไปใส่เตาแก๊ส นี่หมดแล้ว หมดแล้วก็ เอาไปอ๋อพี่แมงวันบินไปตายเลย โอ้คืออนามัยเหรอวะ แตงไทยจะขึ้นเหรอ มา
ตกที่นึงอะเด้อหันหงายหลังโอ้เอาเอง
อ้าว เอาบ่ หนึ่งจักนาทีนี่แม่
บ่โดนไปเปิดหนึ่งเอา
อึ๊บอ่ะ
น้ำก็ใส่เลยแล้ว
ระวังหงายหลังนะ เดี๋ยวแม่ไปนึ่งให้ทวดจับดีๆ ต้องจับดีๆ ไม่ต้องปั่นแรง ปั่นช้าๆ เดี๋ยวหงายหลังจับดีๆ จับดีๆ จับดีๆ อ่ะโอเค
ทำไมตะไคร้มันยังหมกนี่นี่จะทำไมตะไคร้ออกแกงขัดเสียทำไมตะไคร้ แล้วคือทำไม ใส่ถุง
นี่นะคะ เดี๋ยว
เอาแนวงุ้มแน่เหรอฝามันมีอยู่
จะ นี่นะคะ เดี๋ยวเราก็จะเอาไปใส่เตาแก๊สนะคะ แล้วก็นึ่ง แล้วเดี๋ยวทวดก็จะมาปิดแก๊ส เพราะเราก็จะลืมปิด เดี๋ยวไฟไหม้บ้าน <laughs> นี่ มา อึ๊บ
ลูกไม้ไปเหยียบทีอีกเห็นน่ะ
แตงไทยระวังตกนะลูก เดี๋ยวแม่หาฝาหม้อก่อน ฝาหม้อ ล้างมาไว้แล้วไปไหนวะ ฝาหม้อนึ่ง อึ๊บ เดี๋ยวดูก่อนทวดใส่น้ำมายัง ใส่แล้วประมาณนี้ อ่ะ เสร็จแล้ว ฝาหม้ออยู่ไหนวะ หาฝาหม้อบ่เจอ อยู่ไหน เดี๋ยวนี้ปิด หาฝาไม่เจอ โอเค เรียบร้อย